สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบพ้อกับช่องสาวนาพอเพียงอีกคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สาวนาพาพี่น้องมาเบิ่งรถคีบอ้อยค่ะพี่น้อง รถคีบอ้อยคือเก่าเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็ยังเป็นไร่อ้อยเก่าค่ะพี่น้องไร่อ้อยยี่สิบไร่ของมื้อวานนี้ค่ะพี่น้องค่ะต่อจากมื้อวานเนาะค่ะ มื้อวานขนได้สี่คันรถค่ะพี่น้องค่ะขนไปแล้วบ่มีไผกลับมารับอ้อยอีกเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าต้องเข้าไปรอคิวค่ะพี่น้องค่ะเข้าไปรอคิวขายค่ะ ต้องไปรับบัตรคิวแล้วก็จอดรอกว่าจะได้เข้าไปเทตามคิวค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยให้มื้อวะมื้อวานนี้ก็เลยคีบบ่แล้วค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศค่ะมื้อนี้ก็ยังอากาศดีคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะบ่มีแดดค่ะ ค่อนข้างที่จะหนาวค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะคะ นี่คือบรรยากาศการคีบอ้อยไฟไหม้ค่ะพี่น้อง อ้อยไฟไหม้จะตัดหกสิบลำสามบาทค่ะพี่น้องคะ ด้วยเหตุผลว่าตัดง่ายว่าซั้นค่ะ ตัดง่ายสำหรับมืออาชีพเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคนบ่เคยตัด โอ๊ย หกสิบลำกว่าจะตัดได้ ใช้เวลาโดนพอสมควรเนาะค่ะพี่น้อง นอกจากจะแรงดีมีดก็ต้องคมเนาะค่ะพี่น้อง แผนกคีบก็คีบกันไปค่ะพี่น้องคะแผนกจัดเรียงบนรถ ก็จัดเรียงกันไปค่ะ อัดให้แน่นที่สุดเนาะค่ะพี่น้องคะเพื่อที่จะให้มันคุ้มค่าในการแล่นในการรอแต่ละเที่ยวค่ะพี่น้อง อีกเหตุผลหนึ่งก็คืออยากย้ายค่ะพี่น้องคะ อยากให้มันแล้วไร่นี้ มื้อนี้ให้มันแล้วน่ะค่ะ จะได้ไปไร่อื่นเรื่อยเรื่อยค่ะพี่น้องคะ สาวนาก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวนาแหน่เด้อค่ะ กดไลก์กดแชร์กดติดตามให้สาวนานำแหน่ ถ้าถึงห้าสิบ Subscribe นะคะพี่น้องคะ สาวนาจะไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศเลยค่ะ เบิ่งบรรยากาศสดสดพร้อมกันเนาะค่ะพี่น้องคะ สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะคะ สาวนาก็ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนนะคะพี่น้องคะ มีสุขภาพใจแข็งแรงสุขภาพกาย แข็งแรงค่ะพี่น้อง แข็งแรงเข้มแข็งทั้งกายและใจนะคะพี่น้องคะ ต่อสู้ฝ่าฟัน ให้ผ่านวิกฤตโรคโควิดไปให้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ โควิดมันก็บ่ได้มีแต่ประเทศเราเนาะค่ะพี่น้องคะ มันเป็นกันทั่วโลก เป็นแล้วรักษาก็หายนะคะพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันได้เป็นก็ป้องกันนะคะพี่น้อง สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเรา เพื่อให้ได้ทำมาหากินกันต่อไปค่ะพี่น้องคะ อย่างสาวนาออกมาแต่ทุ่งค่ะพี่น้องคะ แทบสิบ่ได้พบปะผู้คนเลยค่ะ สาวนาก็ยังต้องใส่แมสเด้อค่ะพี่น้องคะ ป้องกันเจ้าของ เพราะห่วงครอบครัวค่ะพี่น้องคะ กินร้อนช้อนกลางล้างมือวัดอุณหภูมิค่ะพี่น้อง สนับสนุนมาตรการโครงการของรัฐเพิ่นเฮ็ดตามนโยบายเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วยกัน อีกบ่โดนเนาะค่ะ โควิดก็สิกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วล่ะ สาวนาว่า ถ้าโควิดกลายเป็นโรคประจำถิ่นก็จะน่าจะเปิดทุกอย่างได้หลายขึ้นนะคะพี่น้อง เพราะตามข่าวมาวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ก็จะเปิดการรักษาตามสิทธิ์การรักษาแล้วเดะค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดติดโควิด มีสิทธิ์รักษาสามสิบบาทหรือบัตรทองก็ใช้สิทธิ์รักษาของบัตรทองหรือบัตรสามสิบบาทนั่นค่ะ ผู้ใดมีประกันสังคมก็ใช้สิทธิ์ประกันสังคมค่ะพี่น้องค่ะ ใครเป็นข้าราชการก็ใช้สิทธิ์เบิกของข้าราชการค่ะ จากแนวโน้มการรักษาแบบนี้ก็คิดว่าอีกบ่โดนค่ะพี่น้องคะ โควิดก็สิกลายเป็นโรคประจำถิ่นของเราแล้วล่ะค่ะ ก็ได้แต่ช่วยกันอธิษฐานเนาะค่ะพี่น้อง ให้โควิดกลายเป็นโรคประจำถิ่น เราก็สิได้เฮ็ดงานกันอย่างเต็มที่คือเก่า กลับมามีงานเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เกิดการจ้างงาน เศรษฐกิจก็จะได้ดีขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง สาวนาก็เอาใจช่วยพี่น้องทุกคนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สาวนาก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องซุผู้ซุคนคือกันค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวนาขอลาไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ